คุณเคยรู้สึกหงุดหงิดสุดๆ แค่ได้ยินเสียงเคี้ยวข้าวหรือเสียงกดปากกาของคนข้างๆไหม ถ้าคุณเป็นแบบนี้คุณไม่ได้แปลก คุณอาจจะแค่เผชิญอยู่กับ Misophonia ภาวะเกลียดเสียงที่คนจำนวนไม่น้อยต้องเจอ Misophonia เป็นภาวะที่เสียงธรรมดาธรรมดาสามารถกระตุ้นอารมณ์เชิงลบได้อย่างรุนแรง บางคนเกลียดเสียงเคี้ยวข้าว เสียงหาว หรือแม้แต่เสียงแป้นพิมพ์ ซึ่งอาจทำให้เขารู้สึกหงุดหงิดจนทนไม่ได้ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของความชอบหรือไม่ชอบ แต่เป็นเรื่องของการตอบสนองของสมองที่แตกต่างกันออกไป งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยนิวคาสเซิลพบว่า สมองส่วนที่ควบคุมอารมณ์ของคนที่มีภาวะนี้จะตอบสนองต่อเสียงบางอย่างมากกว่าปกติ ส่งผลให้พวกเขาอาจต้องปลีกตัวออกมาจากสถานการณ์ที่ทำให้เครียด หรือหลีกเลี่ยงการเข้าสังคมไปเลย แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าไม่มีทางออก เราสามารถจัดการกับอาการนี้ได้ ทั้งการหลีกเลี่ยงเสียงกระตุ้น การฝึกควบคุมอารมณ์ด้วยสมาธิ หรือแม้แต่การบำบัดกับผู้เชี่ยวชาญ แล้วคุณล่ะมีเสียงแบบไหนที่ทำให้รู้สึกหงุดหงิดจนแทบทนไม่ไหวบ้างไหม หรือคุณกำลังสงสัยว่าเพื่อนร่วมงานของคุณมีอาการแบบนี้อยู่หรือเปล่า คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ